สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Call of Duty ครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแต่งปืนนะครับผม เพื่อใช้ใน Warzone 2.0 นะครับ ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นการแต่งในแบบฉบับของผมนะครับ อาจจะ ไม่ใช่เมตาซะทีเดียว แต่ผมคิดว่าแบบนี้แหละกำลังดี จะเป็นไงไปรับชมกันนะครับผม นี่เลยครับ ปืนแรกครับ AK 762 ครับ เดี๋ยวผมลองก่อน เสร็จปึ๊บ อันนี้บูปินนะครับ ได้มาจากเก็บดาว 3 ดวงในโหมด co-op เราแค่เอาลายเฉยเท่ๆถอดทุกอย่างออกให้หมดเลย อ่ะ ที่จะใส่นะครับ อย่างแรกเลย magazine กระบอกปืนนี่เลยครับ เพิ่ม damage range เลเซอร์ไม่ต้อง muzzle ครับ อันนี้เดี๋ยวผมใส่เป็นอันนี้ครับ ลดแรงถีบแนวตั้ง เดี๋ยวนะ ผมดูก่อน อ๋อ อันสุดท้ายก็ใส่กล้องครับ อันนี้แล้วแต่คนจะถนัดนะครับ กล้อง ใช้กล้องอะไรก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆเลย ผมใช้อันนี้ครับ ใส่ skin ให้มันด้วย ทีนี้การจูน เดี๋ยวนะเพิ่งขาดอันหนึ่ง ผม อ๋อ นี่ครับ ผมใส่นี้Bullet High Velocity ครับ โอเค การจูนนะครับ ของผมคือ กระสุนเนี่ย ผมจะเน้นไปที่ recoil ทั้งหมดเลย ทุกอย่างผมเน้นไปที่ recoil หมด เพราะว่า AK เนี่ย มันแรงอยู่แล้วครับ นี่เลยครับ อันนี้เหมือนกัน จุกปืนเนี่ย ผมก็เน้น recoil ทั้งหมด อันนี้ก็ recoil ครับผม ส่วนอันนี้ครับ ให้เลือก Damage Range กับ Aim Down Sight Speed ผมเลือก Aim Down Sight นะ ปากกระบอกก็ตามนี้เลยครับ เราลองมาดูกัน ผมว่าก็นิ่งอยู่ระดับหนึ่งครับ คือมันจะ เคลื่อนที่ไวกว่า RPK หน่อย มันจะเคลื่อนที่ไวกว่า RPK เพราะว่า มันไม่ใช่โหมด Light Machine Gun นะครับ แต่ก็กระสุนเหลือแค่ 40 นัด แล้วแต่สไตล์ครับผม นี่ครับ จูนมาได้ประมาณนี้ อันนี้สำหรับผมนะ เดี๋ยวทวนกันอีกรอบนะครับผม กระสุน 40 นัด Bullet High Velocity นะครับ จุกปืน TYLR8 นะครับ หัว KAS 10 กล้องก็แล้วแต่ทุกคนเลยครับ ทีนี้เป็นการจูนนะครับ อันนี้การจูนกระสุนนะ Recoil Smooth Recoil Stiffness หัวครับ Recoil Stabilization อีกอันก็การ Kick Control อันนี้ ตัวกระบอกปืนนะครับ Recoil Stiffness Aim Down Sight Scope ก็ ฟาครับ Aim Down Sight ลองอีกรอบ ก็นิ่งอยู่ครับ นะครับ ปืนต่อมาครับ เป็นปืนพกคู่ครับ ที่เป็นเมตาอยู่ P890 ครับผม ผมจะแต่งเป็น 2 มือนะครับ ประมาณนี้ เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนเป็น Akimbo นะครับ กระสุนเพิ่มเป็น 12 นัด ส่วนไกใช้ไกอันนี้นะครับ เพิ่ม fire rate ก็บอกเป็น default นะครับ แล้วใส่ muzzle เป็นอันนี้แทน FT Steel Laser เป็นเลเซอร์เพิ่ม hip นะครับ นี่ครับ โอเค ทีนี้การจูน Aim Idle Stability ครับ Recoil ครับ ส่วนนี้ก็ Aim Idle เหมือนเดิมครับ แล้วก็ Recoil ทำไงก็ได้ให้มันนิ่งที่สุด มาลองกัน เอ๊ะ แปลกๆ เหมือนผมจะจูนผิดหรือเปล่านะ อันนี้ลองเปลี่ยนเป็น Bullet Velocity ดูนะ ตัวจุกปืน โอเครู้สึกแม่นขึ้น รู้สึกแม่นขึ้นนะ โอเคผมว่าแบบนี้ work กว่า แต่ระยะนี้ก็หวังผลไม่ได้ แต่นี้คือผมเดินยิงนะ คือถ้าเกิดยืนยิงนิ่งๆหรือแบบย่อยิงอาจจะแบบหวังผลได้เยอะขึ้น เนี่ยครับประมาณนี้ เดี๋ยวจะมีคลิปตอน ใช้งานจริงให้ดูด้วยครับใน Warzone โอเคครับ เดี๋ยวเป็นไงไปรับชมกันครับผม
ไม่ตายวะ
ตายละ ทีนี้เห็นหรอ
เฮ้ย มันยิงได้ไงอะ
ตัวที่หาย เฮ้ยลูกบอลหมด
ล้มตัวหนึ่ง
วงบีบแล้วโอ๊ตออกมาออกมา
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
ล้มสองล้มสองพี่ เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง เฮ้ยมาแล้ว
โอ้โห
ล้มตัวหนึ่ง ล้มสองตัว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
หมดเลย เจอปืนพก อ้าวก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ หากใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับหรือจะกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆในอนาคตนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมกันมากเลยครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ